ขอเวลา5 นาทีพี่ค่ะ
พ่อให้แค่3
5
2
5
1
7 วัน
3 ชั่วโมงคุยให้เต็มที่ไปเลยลูก อะไร3 ชั่วโมงเองแป๊บเดียวเองนะก็เดี๋ยวพ่อมาพ่อบอกไปแล้วไง
ฉันไม่ยอม
ก็พ่อก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ไม่ยอมเลิกของฉัน
ก็เหมือนพ่อเลยนะ
คุยไม่ได้
พ่อบอกไปแล้ว
ไม่
เออ
นวลจันทร์
เอาเดี๋ยวพ่อจัดการให้เดี๋ยวพ่อจัดการพ่อไปแล้วไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
พี่ขวัญฟ้า พี่ขวัญฟ้าจริงๆด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูดูเวลาหน่อยสิลูก2 นาทีกว่าแล้วเออคนเขารอนะฮะพ่อบอกไปแล้ว พ่อบอกไปแล้วจัดการให้
หนูทำอะไรผิดหรือเปล่า พี่ทิ้งหนูกับลูกมาทำไม
ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
หนูไม่ทำอะไร
ไม่ยอม
ก็พ่อบอกไปแล้วนะโอ้
ผิดเลยนวล หนูไม่ผิดอะไรเลย
ย
พี่ไม่ทำแบบนี้ทำไม
เฮ้ยไอ้หนุ่ม เฮ้ยดูเวลาสิเว้ยเหลือนาทีกว่าแล้ว ดูเวลาดิคนเขารอนะ เออพ่อบอกให้แล้วนี่แป๊บเดียวเดี๋ยวเขามาหาเรานาทีกว่าเองนะ
พี่วันพานวลมาที่นี่
ก็พ่อบอกไปแล้ว
พี่กลับไปกับนวลได้ไหม
เมื่อกี้เพิ่งบอกไป
นะ
โอ้ยอะไรนักหนาฟันเนี่ย
กลับไปบ้านเราเลยนะ
เฮ้ยไอ้หนู
7 วัน
จะพายกูก็ไม่ได้ว่าอะไร มึงจะให้กูโดนไปด้วยนะ
พี่รู้ไหม
นวล
ตั้งแต่นวลสิ้นแม่ไป นวลไม่เหลือใครเลย ชีวิตนวลมีแค่พี่คนเดียว แล้วมาวันนี้พี่จะทิ้งนวลกับลูกไปเลยเหรอ แล้วชีวิตนวลกับลูกจะอยู่ยังไง พี่อย่าทำแบบนี้ได้ไหม กลับไปด้วยกันนะ
นวล
นะพี่ขวัญฟ้า
พี่ทำเพื่อปกป้องชีวิตนวลกับลูก พี่จะไม่ยอมให้นวลกับลูก ต้องมาตกอยู่ในอันตรายเพราะพี่ พี่รักนวลที่สุด พี่รักนวลคนเดียว นวลกับลูก คือดวงใจของพี่ พี่ไม่รักใครทั้งนั้นนะนวล แต่พี่ขอโทษนะนวล พี่ขอโทษ ที่พี่ กลับไปกับนวลไม่ได้
ทำไม
พี่ขอโทษนะนวล
ทำไมกลับไปไม่ได้ นวลไม่ได้ต้องการแบบนี้
นวล สร้อยช้างสามเสียนเส้นนี้ มันจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พี่ มอบให้กับนวลเก็บเอาไว้ นวลต้องเก็บรักษามันไว้ให้ดีนะ พี่ไม่รู้ว่า ความเป็นมา มันเป็นมายังไง แต่พี่เชื่อเสมอ ว่าสร้อยช้างสามเสียนเส้นนี้ มันต้องมีความสำคัญอะไรบางอย่าง นวลเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ให้ลูกของเรานะนวล และนวลต้องรับปากพี่ ว่านวลจะดูแลลูกให้ดีที่สุด และนวลต้องพาลูกไปจากที่นี่ ไปให้ไกลที่สุด นวลรอดพ้นจากการเป็นเชลยแล้ว รีบไปจากเชียงของ แล้วอย่ากลับมาหาพี่อีกนะนวล
ไม่ ไม่ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ พี่ขวัญฟ้า
พี่รักนวลรักลูกมากนะ แต่พี่กลับไปกับนวลไม่ได้จริงๆ รีบพาลูกไปจากที่นี่ ไปได้แล้วนะนวล ไปจากที่นี่ รีบไป พี่บอกให้รีบไปไงนวล
เดี๋ยวก่อนพี่ขวัญฟ้า แต่เมื่อพี่ต้องการให้เป็นแบบนี้ ก็ได้ นวลกับลูก ก็จะขอยอมเดินออกไปจากชีวิตพี่ แต่ก่อนที่นวลจะไป พี่จำดาบเล่มนี้ได้ไหม พี่จำคำสาบาน ที่พี่ได้ให้กับแม่ของนวลได้ไหม พี่จำได้ไหม
หันมามองดาบ โชติวงศ์ วันฟ้า
แม่
สมุติวงศ์
ทำใจไม่ได้ กับพินโร
อย่ามายุ่งนะ
เอาเฮ้
อีตัวนวลไม่ให้พ้น
อีนวลจันทร์ ถ้ามึงจะเข้ามาแล้วทำลายความสุขลูกกู ก็อย่าได้มีชีวิตรอดกลับไปเลยจัดการมัน
และแล้วเจ้าเมือง
ช่วย
เฮ้ย
กับลูกด้วย
เชียงของ
อีนวล มอบตัวได้ดีๆถึงมึงมีปีกมึงก็หนีคนอย่างกูไปไม่พ้น
ขอลูกหน่อยไหมว่าจะเป็นนวลกับลูก
ให้
ฆ่ามัน
จับตัวหนุ่ม
หนีไม่พ้นหรอกเว้ย
ช่วยด้วย พี่อะไร
เอาแล้วครับ ไอ้วันออกมาพอดีครับ
ไอ้วัน
เอาแล้ว
ฆ่ามัน
ฆ่ามันอะไรล่ะ
ทุกคนจะรู้ว่าไอ้วันนั้นเก่งจริงหรือไม่
มันเก่งไอ้ขวัญฟ้าอีก
วันนั้นกูอ่อยให้วันนี้กูเอาจริงเข้ามา
เอาแล้วไอ้ท้าวคงแล้ว
อ้าว
โอ้
จับตัวมัน
สัตว์ขา